ยาลีนอสิกะนี่จุดสองเที่ยนนี่ให้เไปจับเอามาไปจิ้มชิ้นบ้างให้เอ้านี่จุดเด็กพันนั่นไปนั่เอ้ไล่มามาจับมาเด็กนี่นี่กูนี่พันชิ้นกต้องพันพันนี่พันพันนี่พันพันนี่พันี่เอ้าหนึ่งอปพันพันี่ 几道喽？哈哈哈！哈哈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 哈哈哈！

I <laughs>

वो काम भी है

Oh, udah listriknya teganya.

บริจาคสอก็ก็ก็จมั่นใจสวมันจอเต่อโอ้ไม่ใจกับอคนนี้นะไม่ใ่ฉันไอาไอ้ไล่คนเต่อละกันเลนี่ชนเดโ้นารู้นก

อยู่ก็จะแต่จีบหุ้สือเลยจะก็เป็นลีหนึ่งหนอาไม่แจกอ่โอเค